สวัสดีค่ะพบกับปาอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลาบ 11ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชิลชิมช็อปกันในรูปแบบ street food variety พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทางช่อง One Rescue TV เตือนภัยค่ะ และวันนี้นะคะปาล์มค่ะก็ยังคงอยู่ที่นี่แหละอมรินีรามอินทราเนี่ยนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเขายังมีอะไรอีกมากมายเลยเพราะกิจกรรมที่นี่ร้านค้าที่นี่เนี่ยเขามีเยอะจริง ๆนะคะ แต่เมื่อกี้ที่ปาล์มพูดไปว่ามีกิจกรรม วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ดูให้เราได้ชมให้เราได้ทำกันบ้างนะคะ ต้องติดตามในรายการวันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะ ไปเดินชิลๆเดินเล่นๆกันดีกว่านะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขายังมีอีกหลายโซนเลยค่ะ ที่เรายังไม่ได้ไปเดินกันไป ก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น boutique lifestyle mall นะคะ ก็จะไม่ได้มีแค่ร้านอาหารหรือว่าร้านเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งเท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะก็ยังมี แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ดีกว่านะใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ที่คนรุ่นใหม่เนี่ยควรจะมาอยู่ที่นี่กันนะคะ อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับ ร้านนะคะ iStudio ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ ตระกูล Apple นะคะก็ทำให้คนยุคใหม่เนี่ยได้ ก้าวไกลขึ้นมานะอีกขั้นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็มีนะคะเหมือนเป็น iStudio คอยรองรับอยู่นะคะ ก็ใครที่อยากมีgadget ดีๆ หรือว่าของไฮเทคไฮเทคนี่ก็ แวะเวียนมากันได้นะคะ แถมที่นี่ค่ะ ก็ยังมี เป็น อะไรเนี่ย คลินิกเสริมความงามคุณผู้ชม ที่นี่นะคะ อยากสวยอยากหล่อนี่มาที่นี่กันได้เลย คุณสาวๆเนี่ยขึ้นมาทำหน้าขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะคุณหนุ่มๆที่มาด้วยหรือว่าแฟนเนี่ยก็สามารถลงไปกินกาแฟรอข้างล่างได้โหที่นี่เนี่ยเขารองรับทุกอารมณ์จริงๆค่ะ หรือว่าจะเป็นร้านนี่ 60 บาททั้งร้าน น่ารักเชียวนะจะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ เหมาะดีค่ะสำหรับแม่บ้านหรือว่า อารมณ์แบบแม่บ้านญี่ปุ่นนะมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักดีนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าว่า ตรงนี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราประหลาดใจอีกบ้างนะคะว่าไลฟ์สไตล์มอลล์เนี่ยเขามีอะไรกันอีกนะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลินิกเสริมความงามเหมือนกันนะโอ้โหนี่ดูเป็นร้านใหญ่มาก ตายแล้วอ๋อมีคุณติ๊งโน้ตเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ ติ๊งโน้ตบอกว่าหล่อได้เพราะที่นี่ แอบโฆษณาให้ด้วย เอาล่ะใครอยากหล่อคุณติ๊งโน้ตนะคะก็แวะเวียนมาได้ค่ะที่อมารินีรามินทานั่นเองนะคะร้านใหญ่โตมากเลยนะที่นี่นะคะ แถมดูสไตล์การตกแต่งอย่างที่มาบอกไปว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เกาะซานตอรินีที่ประเทศกรีซจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นพื้นแบบหิน แล้วก็มีการตกแต่งใช้สีโทนเป็นขาวกับฟ้าเท่านั้นนะคะ มันก็เลยดูทุกอย่างดูอบอุ่น ดูกลมกลืนนะคะทำให้การมาเดินเล่นที่นี่เนี่ยมันน่าผ่อนคลายจริง ๆ ค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมี แผนที่สิคะ เพราะว่าแน่นอนว่าการที่จะมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยแน่นอนมันต้องหลงนะอย่างเมื่อกี้บางมาบางยังหลงนิดนึงเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่หลงแล้วค่ะ ถ้ามาดูแผนที่ตรงนี้นะคะ ก็มีทั้งชั้น1และชั้น2แต่ดูสังเกตดีๆว่าเขาก็ยังใช้คอนเซ็ปต์สีขาวแล้วก็สีฟ้า ของคอนเซ็ปต์ดีจริงๆค่ะ ไปดูกันต่อดีกว่านะคะ ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรอีกโอ้ เห็นอย่างหนึ่งของที่นี่น่ารักมากๆเลยค่ะป้ายบอกทาง ถ้าสังเกตนะว่าเห็นไหมว่าเขาก็ยังใช้คอนเซปต์นะคะสีขาวกับสีฟ้าเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของที่นี่อยู่นะคะ แถมป้ายนี่ก็จะบอกไปห้องน้ำ ไปที่จอดรถ หรือว่าจะไปลิฟต์ หรือจะเป็นบันไดเลื่อนนี่ก็มีหมดเลยน่ารักมากๆเลยนะอันนี้ เอาละค่ะเมื่อกี้เราก็เจอป้ายบอกทางแล้วก็มีแผนที่นะเราก็รู้แล้วนะว่าจะไปที่ไหนต้องเดินไปทางไหนนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นร้านทำผมนะคะ ก็ เรียกได้ว่ามาทำผมกันได้ง่ายๆได้แล้วคือมาที่เดียวนะคะครบ แพงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า แต่ดูท่าทางมีคลาสมากๆเลยเนี่ย <laughs> เอาละค่ะไปดูกันต่อดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรกันอีกนะคะนี่ สถาบันศิลปะดนตรีนะคะโอ้เป็นโรงเรียนสอนดนตรีค่ะ นี่มีกำลังเด็กกำลังเรียนเปียโนอยู่นะคะ พยายามอ่านโน้ตหรืออะไรสักอย่างอยู่นะ แต่ดูเหมือนเด็กเขาไม่ได้เรียนเลยหรือยังไงเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ <laughs> ปล่อยน้องเขาเรียนดีกว่านะเดี๋ยวน้องเขาจะเสียสมาธินะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่ามีอะไรอีกบ้างนะนี่เหลืองๆตรงนี้เนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ ร้านอาหารญี่ปุ่น อ๋อตรงนี้มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยค่ะคุณผู้ชม ดูในตู้นี่ น่ากินมากๆเลยนะเนี่ย โอ้ยเห็นแล้วก็หิว คุณผู้ชมหิวกันหรือยังคะ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยปาล์มพาไปชิมอาหารอร่อยๆแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ร้านนี้หรอกร้านนี้มันธรรมดาไปแต่มีร้านที่เด็ดกว่านี้อีก ใช่หลังจากเดินเล่นชิวๆกันมาเนี่ยขอพักเหนื่อยตรงนี้กันหน่อยดีกว่านะคะคุณผู้ชมแต่ว่าข้างล่างเนี่ยค่ะโอ้โหเสียงดังมากๆเลยเห็นว่าจะมีการประกวดร้องเพลงแล้วก็ cover dance ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะมีน้องๆหนูๆคนไหนเขามาเต้นมาร้องเพลงกันเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวดูพร้อมกัน
ว่าอะไรไม่ ขอเสียงดังๆหน่อยไหม รัก กันไหม จะบอกว่าไง ไม่ ชัดๆหน่อยไหม อะไร ไม่รู้ไม่อยากฟัง ฉันว่ารักกัน ในทุกๆถ้อยคำเปลี่ยนแปลง อ่อนลงจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงโลกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ บอกกันไป
ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแร้เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง จาก วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินให้กับมัน เก็บทุกความผิดหวังเป็นกำแพงให้เราเข้าใจ 앞에서 한마디도 못하더니 뒤에서 내 얘기 안 좋게 해. 어이가 없어. Hello hello 나 같은 여자 처음 부러워 같은데 왜 나를 따라해. 내가 혹시 두려운 거니?
Yeah! Are you ready for the BAST, baby? 내가 제일 잘 나가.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  제일 제일 잘 나가. 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 제일 제일 잘 나가. 딴 여자들 앞에선 선 놓고 친한 친구랑 다 어색해하고 가끔씩 난 너의 just girl. 이제 난 진짜다. 5, 4, 4, 3, 2, 1. 셀 수도 없는 걸 시간만 버린 purple 누가 날 오해하게 하잖아. 확실하게 말해. Anyway, tell me, tell me 어서 말을 해줘. 내가 네 여자라면. Oh honey, you, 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 you 헷갈리게 하지 마, 하지 마. I wanna be your love. I wanna be your love. Be your love.
มาเลยลูก มาเลยค่ะ น้องๆ 17 หมายเลขนะคะ มีตั้งแต่อายุ 5 ขวบจนไปถึง 12 ปีกันเลยนะคะ สี่สาวลูกข้างหน้า ใครจะเป็น Champ of the Week ประจำสัปดาห์นี้ Champ of the Week ประจำสัปดาห์นี้ของเราได้แก่หมายเลข แต่ Champ of the Week ของเราประจำสัปดาห์นี้ได้แก่หมายเลข 17 น้องนาเดียค่ะ ยินดีด้วยค่ะลู น้องนาเดียนะคะเพลงชีวิตในมือเธอนั่นเองนะคะหมายเลข17ของเรา วันนี้น้องนาเดียเป็น Champ of the Week ประจำสัปดาห์นี้นะคะได้รับเงินรางวัลนะคะมูลค่า 1,500 บาทนะคะจากทางผู้ใหญ่ใจดีของเราขอนิ้วโป้งทุกคนเลยกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยเร็วขอนิ้วโป้งลูก ขอนิ้วโป้งลูกขอกดไลค์นะเดี๋ยวพอพี่เอนี่บอก1 2 3ชีสก็ยิ้มเห็นฟันเห็นฟันขาวเลยนะโอเคนะ
โอ้เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เด็กสมัยนี้นี่ ความสามารถเขาเยอะจริงๆนะ นี่ดูอย่างน้องๆเมื่อกี้นะคะโอ้โหเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยค่ะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็ เริ่มหิวแล้วอยากจะหาอะไรมากระแทกปากเล็กๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าร้านที่บามจะพาไปในช่วงหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรแต่ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนละกันค่ะ ค่ะกลับมาแล้วนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการกับเราค่ะ แล้วในช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าปาล์มจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรชิมกันนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะปาล์มก็อยู่ในร้านสีชมพูหวานแหววแบบนี้กับชื่อร้านว่าชาคูค่ะ ร้านที่เขาบอกว่าแค่ชื่อร้านก็บอกแล้วว่าชาคงจะขายชานั่นแหละค่ะ แต่นอกจากชาจะมีอะไรอย่างอื่นไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่านะคะ